วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานหูฟังราคา สองหมื่น บาท ใช่ครับ มันคือ Apple AirPods Max หูฟังที่แพงที่สุดในชีวิตผมที่ผมเคยซื้อมา มันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับผมหูฟังราคา สองหมื่น บาทที่แพงที่สุดของผมเจ้าตัว Apple AirPods Max นี้นะครับผมบอกก่อนว่า <laughs> ซื้อมาเนี่ยมันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Apple Smart Bra อุ้ย Smart Case ครับโทษทีครับ มันคือ Apple Smart Case นะครับผมมันจะมาในรูปแบบนี้ นี่คือ Apple Smart Case จะเป็นเหมือนกับ Folio Keyboard ของ iPad ใช่ที่ข้างในเป็นแบบ ใช่นึกออกไหมไอคีย์บอร์ดพับติดของ iPad ใช่อันนั้นแหละให้อ่ามันคือวัสดุเดียวกัน ข้างนอกเป็นหนังมันๆลื่นๆ แล้วก็ข้างในเป็นแบบเหมือนบุกำมะหยี่ซึ่งตัว Folio iPad มันเป็นรอยง่ายมาก ผมก็หวังว่าสิ่งนี้จะไม่เป็นรอย ต่อมาสิ่งนี้มันถูกเรียกว่า Smart Case Smart อย่างไรนั้น ใช่ครับ นี่คือความสามารถของมันฮะมันมีแม่เหล็กครับ <laughs> เขามีการตัดช่องสำหรับช่องชาร์จให้กับหูฟังของเรานะครับ จะเห็นว่ามันจะ match กันพอดีนะครับผม แล้วก็เอาตรงไหมมันคือเคสที่ดีไซน์ได้แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมา ผมไม่น่าเชื่อว่าแบบหูฟังอันละสองหมื่นนี่คือสิ่งที่คุณให้ผมอ่ะ นี่คือเคสคุณเหรอ แล้วดูเวลาใส่นะ คือแบบ เข้าใจไหมว่า โอเค วัสดุของตัว AirPods Max เนี่ย ข้างๆหูเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม ใช่ ก้านเป็นสแตนเลส แต่อันเนี้ย เห็นสิ่งนี้ไหมสิ่งที่มันคอย support หัวเราเนี่ย ไอสิ่งเนี้ยมันเป็นผ้า เป็นผ้า mesh ผ้าถัก ซึ่งมันขาดง่าย เอาเอาปากกาจิ้มก็ทะลุอะคือมันขาดง่ายมาก มันเปราะบางที่สุดในนี้ แต่เคสดันไม่ปกป้องมันเลย ไม่ make sense อะ Apple คิดอะไรอยู่ Apple คิดอะไรอยู่ โอ้โห อันนี้ อันนี้แย่ อันนี้แย่ที่สุด อันนี้ดูอันเก่าหูฟังเก่าผมนะ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark โฟร์ นี่คือเคสที่เขาแถมมาให้กับหูฟังราคา หนึ่งหมื่น บาท นี่คือเคสที่เขาแถมมาให้กับหูฟังราคา สองหมื่น บาท แน่นอนครับ นี่คือ Apple ฮะ ธรรมดา ธรรมดาโลกไม่จำ เอามาเข้าสู่พระเอกของเราดีกว่า หูฟัง อ่ะผมลืมเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมผมถึงซื้อหูฟังตัวนี้ อันดับแรกเลยผม แน่นอนครับผมเป็นสาวก Apple ไปดูมาปุ๊บวันเปิดตัว โอ้โห หูฟังแม่งต้องมีว่ะ หูฟังมันต้องมี หูฟัง Apple มันต้องมี ราคาเปิดตัว สองหมื่น ผมแบบโอ้แพงไปเปล่า ไปดูรีวิวต่างชาติมามากมาย ทุกคนบอกว่าโหเสียงมันสุดยอดมาก อลังการงานสร้างดีมากๆ ลองจับมาปุ๊บ อือหือ texture feeling ดีมาก ก็เลยต้องโดนมา ได้มาปุ๊บ แกะออกจากกล่องนะปุ๊บ อือหือ เบาเชียว
หูฟังเบา
กระเป๋าตังค์เบา แพงขนาดนี้เบาได้ไงล่ะกระเป๋าตังค์หูฟังเนี่ยหนักมาก หูฟังครึ่งกิโลน้ำหนักเอาเรื่อง วัสดุผมชอบมากๆ คือ อันนี้ต้องยกย่องให้เขานะครับว่าแบบเขาทำมาดีจริงๆ หูฟังอันเก่าผมนะ คือยกตัวอย่างหูฟังที่เป็นแบบ everyday use ใส่ทุกวันที่เป็นแบบ full size อย่างเงี้ยครอบหูแล้วใส่ใช้ทุกวัน ส่วนใหญ่เนี่ยวัสดุมันจะเป็นพลาสติก ที่มีน้ำหนักเบา แต่ Apple เขา อัพความพรีเมียมขึ้นมา เขาใช้ข้างๆเนี้ยเป็นอลูมิเนียม ซึ่งสีค่อนข้างสีสวยแล้วก็ดูพรีเมียมมาก มีความทนทานมากกว่าพลาสติก ก้านเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งแท่งนะ ตั้งแต่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะ เป็นสแตนเลสหุ้มยางนะตรงนี้เอ้ยอันนี้ผมชอบมากอันนี้ต้องชมเขาว่าเขาทำดีมากๆ มันแข็งแรง คือสแตนเลสกับอลูมิเนียมมันแน่นอนว่ามันต้องแข็งแรงกว่าพลาสติก แต่มันก็แลกด้วยน้ำหนักที่มากขึ้น ต่อมา ear pad ข้างใน ผมบอกว่าผมได้ลองใส่นะ ลองใส่ปุ๊บเนี่ย หูฟังตัวนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า noise cancelling ปกติเหตุผลที่หูฟังพวกนี้เขาต้องใช้กันเป็นหนัง เพราะว่าหนังเนี่ยเวลาใส่เข้าไปมันจะซีลเสียงรอบข้างได้ดีมาก แล้วผมใช้หูฟังที่เป็นผ้าแบบนี้มาหลายตัว ผมเพิ่งเคยเจอหูฟังตัวแรกที่เป็นผ้าใส่แล้วปิดเสียงแบบรบกันเสียงรบกวนข้างนอกได้ดีมากประทับใจคือมันดีมากจริงๆ ชอบ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งของการที่มี ear pad เป็นผ้าคือเวลาคุณใส่นานๆเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกมันร้อนหูหรืออุดอู้หู เพราะว่า เรียกว่ามันระบายลมได้ดีกว่า มันระบายอากาศได้ดีกว่า คือพอเป็นหนังเนี่ยอากาศไม่ถ่ายเทใช่ไหมพอคุณใส่มานานคุณรู้สึกร้อนหูหูมันจะรู้สึกร้อนๆแต่อันเนี้ยไม่มีปัญหาเลย คุณจะใส่แล้วมันรู้สึกแบบ ไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกแบบ ร้อนอะอะไรเงี้ยประมาณนี้ ต่อมาอีกอันนึงที่ผมชอบก็คือ ear ear pad ตรงนี้ คือปกติเวลาเราใส่ไปนานๆเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราใส่ไปนานแน่นอนว่าหูฟังอันละสองหมื่นเราคงไม่เปลี่ยนทุกปีเหมือนโทรศัพท์อะเนาะเราก็คงแบบใช้มันไปสักสามปีห้าปีอะไรเงี้ยแต่พอเราใช้ไปสักพักนึงเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการขาดเกิดขึ้นตรงตัวผ้าหรืออะไรเงี้ยที่เป็น ear pad ที่มันโดนหูเราที่เราต้องหยิบมันเข้าเข้าออกทุกวันเนี่ยมันก็ต้องขาดกันบ้าง ซึ่งปกติถ้าเป็นหูฟังพวกนี้พอมันขาดเนี่ยทำไงอะเปลี่ยนก็ลำบาก อันนี้เหรอ คุณไป Apple Store คุณไปซื้อสิ่งนี้แยกได้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีหลายสีด้วยนะ แล้วแต่คุณจะ custom ได้นี่มันคืออันนี้ขาดคุณแค่ถอดออกมา ไปซื้ออันใหม่แล้วก็ นี่คือสิ่งที่หูฟังทุกอันต้องทำตาม ต่อมาหูฟังอะไรอย่างที่น่าสนใจเลยอ๋อ Digital Crown หรือว่าที่ปรับเสียงตรงนี้อ่ามันจะเป็นตัวเดียวที่อยู่ใน Apple Watch ก็คือจะเป็นกลมๆ แล้วก็หมุน มันการปรับเสียงการ control เสียงมันจะแม่นยำกว่า ปรับทีละน่าจะทีละหนึ่งหรือว่า volume ขึ้นทีละหนึ่งแบบปุ๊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 บคุณเพิ่มเสียงอยากได้ดังแค่ไหนคุณปรับได้แม่นยำมาก แล้วก็ตัวนี้มีปุ่มในการปรับโหมด ซึ่งหูฟังตัวนี้มันมีทั้งหมด สอง โหมด ก็คือ noise cancelling แล้วก็ transparency mode เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวหัวข้อ noise cancelling ก่อนดีกว่า noise cancelling อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ตัวที่เป็น ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark สาม Sony ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น King of noise cancelling เจ้าพ่อของการแบบแบบยกเลิกเสียงรอบข้างลบเสียงรบกวนอะไร พอมามาเปรียบเทียบกันอ่ะพอผมลองฟังกับเจ้าตัว AirPods Max เนี่ย ผมต้องยอมรับนะว่า Apple เขาทำมาได้ดีมาก การตัดเสียงรบกวนของ Apple อ่ะทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Sony ระดับหนึ่งเลย ไม่ได้มากโอเวอร์ขนาดนั้นนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันอ่ะการตัดเสียงรบกวนอ่ะเทียบกับเงิน หมื่น บาทที่คุณเพิ่มมา อันนี้ หมื่น บาททอน สิบ บาท อันนี้ สองหมื่น ทอนร้อย มันคุ้มค่าหรือเปล่า ผมต้องบอกว่าแอบราคาสูงไปนิดนึงนะ กับคุณภาพ noise cancelling ที่เพิ่มขึ้นมา ต่อมาอีกตัวนี้ที่ผมชอบมาก ๆ คือฟังก์ชันที่ว่า transparency ตอนผมได้ครั้งแรกผมตกใจมาก ผมนึกว่าแบบผมนึกว่าผมลืมเปิด noise cancelling อ่ะ ผมใส่หูฟัง เปิด transparency mode ปุ๊บ อ่ะมันทำงานอัตโนมัติด้วยบางที transparency mode ทำงานปุ๊บ คือแบบเสียงที่ผมได้ยินตอนเนี้ยมันเหมือนเสียงที่ผมแบบเหมือนเวลาถอดหูฟังแล้วพูดอะเสียงมันแบบสมจริงมากๆ เสียงมันเหมือนแบบเสียงจริง ๆ ที่เราได้ยินอ่ะมันแบบสุดยอดมากๆ ผมผมชอบฟังก์ชันนี้ของ Apple มากคือ transparency mode ทำได้ดีกว่า Sony อย่างเห็นได้ชัดแบบขาดลอยเลย อันเนี้ยผมให้เต็มสิบผมชอบมากๆตัวนี้ ต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของเสียง อยากรู้ว่า Apple AirPods Max คุณภาพเสียงเป็นยังไง นึกภาพ AirPods AirPods Pro character เสียงมันเหมือนกันหมดเลย คือ AirPods เนี่ยจะเรื่อง AirPods หรือ Apple เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของความเคลียร์ของเสียง เสียงที่ใส เสียงที่balance smooth เสียงกลาง เสียงต่ำ เสียงสูงอะไรเงี้ย มันจะเคลียร์กว่าชัด คุณภาพของเสียงมันเนี่ยด้วยความที่เป็น full size เพราะฉะนั้น driver มันใหญ่กว่าเนี่ยมันจะขับคุณมันจะรีดประสิทธิภาพได้ได้มากกว่าตัว AirPods Pro ที่มันเป็นแบบ in ear เนาะ เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงสูงกลางต่ำเนี่ยดีกว่า AirPods Pro ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่บวกความเคลียร์ความใสของเสียงเนี่ยได้มากมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นอันใหญ่เนาะเขาก็สามารถยัด driver ใหญ่ได้ เสียงเบสเนี่ยมันจะมาเป็นลูกมากยิ่งขึ้น ทีนี้เมื่อเทียบกับเจ้าตัว Sony เนี่ยนะ จะบอกว่าเบสมันเนี่ยดูดีมาก คือเบสผู้ดีมากๆ คือเสียงเบสมันอะตุบแล้วเก็บตัวเร็วมาก ฟังสนุกไม่บาดหูไม่แบบเออไปกลบเสียงย่านอื่นๆเลย Sony ฟังสนุกนะ ผมบอกเลยว่า Sony ผมชอบมากเหมือนกัน เวลาเปิดเพลงเนี่ยเบสมาสนุกสนานมากแต่เวลามีเบสหนักๆแล้วมีเสียงคนร้องอะคุณจะรู้สึกว่าเหมือนเสียงคนร้องมันสั่นนึกออกไหมนึกไม่ออกไปลองฟังอาจจะจะนึกภาพออกเอง คือตัวนี้เสียงมันจะใสกว่าเสียงเคลียร์กว่า และ character จะเหมือน AirPods Pro แต่เวอร์ชันอัปเกรดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ประมาณนี้แล้วกัน นี่คือ character เสียงของเจ้าตัว AirPods Max แล้วต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาไปฟังคุณภาพของเสียงของหูฟังทั้งสองตัวนี้กันเทียบกันดู แล้วเดี๋ยวผมจะลองดีดนิ้วระหว่างฟังเพลงจะได้ลอง test คุณภาพของ noise cancelling ของทั้งสองตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ของผมที่ติดอยู่ตรงปกเสื้อเนี่ยเข้าไปไว้ในหูฟังระหว่างฟังเพลง เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าฮะไป ต่อมาเราพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าของหูฟังดีกว่าเนาะอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นหูฟังที่แพงที่สุดที่ผมเคยซื้อมาผม ผมไม่เคยคิดจะซื้อหูฟังที่มันราคา สองหมื่น เพราะผมรู้สึกมันแพงมาก เพราะฉะนั้นสำหรับผมความคุ้มค่าสำหรับผมนะมันคือแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่คือ สองหมื่น บาทผมซื้อหูฟัง Sony แบบนี้ได้หนึ่งอันแล้วผมก็ซื้อ AirPods Pro ได้อีกหนึ่งอันผมสามารถไปซื้อ Power Brick ให้กับ iPhone สิบสอง Pro Max ผมได้ด้วยตั้ง สองสาม อันเนี่ยแล้วถามว่ามันไม่ควรซื้อเหรอต้องบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนแล้วกันมันเหมาะกับบางคนใครที่ชอบความพรีเมียมใครที่ชอบแบบ build quality ใครรู้สึกว่าตัวเองต้องแบบ high end แบบไปให้สุด หรือสาวก Apple จ๋าต้องมีทุกอย่างที่เป็นของ Apple อันเนี้ย อาจจะเป็น target ลูกค้าเขาก็ได้ก็คือหูฟังที่มีความเป็น Apple คุณภาพดีวัสดุดีในราคา สองหมื่น ใครมีเงินซื้อถึงก็ซื้อครับผมส่วน AirPods Max คงมีเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบยังไงก็ไปลองฟังดูกันได้นะครับผมเรื่องของเสียงเพราะสุดท้ายเรื่องของเสียงมันคือ taste ของแต่ละคนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันผมชอบเสียงผมชอบเสียงตัวนี้มากกว่าแต่ผมชอบราคาตัวนี้มากกว่านั่นเองนะครับผมก็ลองไปฟังดูใครชอบตัวไหนก็ไปซื้อตัวนั้นนะครับผมก็หากใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอยู่ข้างล่างกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากับ Supremo Tech ครับสวัสดีครับ